อ้าว ไม่มี นี่ไข่ของแม่นกรังนี้นะครับ แสดงว่าเขาฟักแล้วเห็นไหม ไหนดูสิ
เลี้ยงนกง่ายๆสไตล์บ้าน SF ครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาจ้างมือปืนกัน อย่าเพิ่งตกใจ มือปืนที่ว่าก็คือ นกมือปืนนั่นเอง แต่ทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาไข่ ของรังนี้นะครับรังสุดท้ายนู่น เราจะเอาไปฝาก อันนี้คือไข่ของนก โอพาไล แต่เราจะเอาไข่นี้ไปฝาก กับนกสีล่างอีกกรงหนึ่ง เราไปดูสิ แมวขออนุญาตนะ มี3ใบ เดี๋ยวเราจะ ขอมาสัก1ใบ นะครับโอเค เราขอมา1ใบแล้ว ขอมาสัก1ใบนะ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ขอมาฝากต่อ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ใบนี้นะครับเอาไปให้ พ่อแม่นกอีกรังหนึ่งฟัก มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากรังที่4นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ เอาไปฝากรังไหนเราต้องรู้นะครับว่า รังที่เราจะเอาไปฝากมันต้องเป็นรังที่ ออกไข่มาไล่ๆกันกับ รังของนกโอพาไลนะครับ ซึ่งก็คือ รังนี้รังที่4เขาจะออกไข่มาไล่ๆเลี่ยๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ของนกโอพาไลมาฝาก นี่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว ดูสิ เห็นไหมมี2ฟองจริงๆเราจะเอา อันนี้ นี่นะ เราทำ กากบาทไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ ครับ ประมาณ10 วัน แล้วเรามาดูกันว่า เขาจะฟักไหม โอเคไปปิดก่อน ให้แม่เขามาฟัก อ้าววันนี้ครบกำหนด ลูกนกฟักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ไข่ของนกโอพาไลนี่เขาจะฟักหรือยัง มาตามมา ขออนุญาตดูหน่อยนะ แม่เขาน่าจะออกกันแหละ ดูสิ อุ้ยมีนกตัวหนึ่งแล้วอ้าว แต่ไข่ยังอยู่เห็นไหมครับ ไข่ที่เรากากบาทไว้ยังอยู่ งั้นเราต้องรออีก วันสองวันนะเรามาดูใหม่ โอเค ผ่านมาอีก2 วันเรามาดูสิ เขาจะฟักหรือยัง ตามมา มาอีกแล้วมารบกวนอีกแล้ว นี้รังที่สี่ อ้าวฟักแล้วเดี๋ยวดูสิ ใช่ไข่ที่เราทำเครื่องหมายไหม อ้าว ไม่มี นี่ไข่ของแม่นกรังนี้นะครับ แสดงว่าเขาฟักแล้วเห็นไหม ดูสิ โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น แต่ฟักแล้วมี2 ตัวแล้วเห็นไหม โอเคเห็นไหมครับ นกมือปืนเราทำงานสำเร็จ ใช้ได้ใช้ได้ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวหนาว เห็นไหมครับ ประโยชน์ของนกมือปืน ก็คือ เขาจะช่วยฟัก ไข่ที่เราต้องการให้เพิ่มผลผลิตนะครับ มันก็จะทำให้นกที่ อย่างนกเราต้องการนก โอพาไลเยอะๆเราก็เอาไข่เข้ามา ให้นกมือปืนฟัก เพื่อ เขาจะได้ออกไข่ใหม่ได้เร็วขึ้น มันก็เป็นการเพิ่มจำนวน นกที่เราต้องการให้มีมากขึ้น นี่แหละข้อดีของนกมือปืน โอเคไปแล้วไม่รบกวนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะครับขอบคุณครับ